นะครับ มันมาจากการศึกษานะครับ พฤติกรรมของ เขาเรียกว่าไงเมียน้อยแล้วกันเมียน้อยหรือมือที่3เนี่ยว่าทำไมผู้ชายเนี่ย ถึงไปติดเมียน้อย
อืม
นะครับ แล้วเขาก็ reverse กลับมาว่าเอ้ยแล้วถ้าสมมุติว่าเมียหลวงอ่ะ หรือภรรยาคนปัจจุบันอยากจะดึงใจสามีนะครับ กลับมาอยู่กับตัวเราเนี่ยเฮ้ยอย่างนั้นเราก็ทำแบบที่มือที่3เขาทำสิจะได้ดึงสามีกลับมา สร้างความรู้สึกที่คุ้นเคยนะครับ ให้เขารู้สึกสบาย ปลอดโปร่งไม่อึดอัดคับข้องใจวิ
อืม
ข้อเดียวทำไมมันหลายอย่างจังนะครับ สร้างความรู้สึกคุ้นเคยนะครับ คุณสาวๆที่ดูอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าเป็นภรรยาก็จะบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยอยู่กันเป็น10ปีแล้วจะไม่คุ้นเคยได้อย่างไร นะคุ้นเคยผมเชื่อว่าคุ้นเคยแน่นอนนะครับ แต่สบายใจหรือเปล่านี่ต้องลองถามดูว่า เขาอยู่กับเราแล้วเขาสบายใจไหมนะครับปลอดโปร่งไหมคุณกับเขาปลอดโปร่งไหมนะครับแล้วมันมีเรื่องอึดอัดคับข้องใจไหม ผมเชื่อว่ามีเนาะอย่างเช่นแบบเรื่อง finance เรื่องแบบเดี๋ยวก็ต้องจ่ายค่านู่นค่านี่
เรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมอืม
คุยเรื่องค่าใช้จ่ายกันแล้วก็ มัน
มันเครียด
อึดอัดมันอึมครึมนะ
มันอึนเออมันเครียด
เรามีโมเมนต์สบายใจบ้างไหมนะครับเริ่มต้นผู้ชายจะรักผู้หญิงด้วยสมองส่วนลิมบิก เป็นไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกนะครับนั่นคือช่วงที่เขาตกหลุมรักเรานะครับ แล้วก็พอไปเรื่อยๆเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยจะกลับด้านกันเลยนะผู้หญิงจะหันมาใช้อารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ผู้ชายเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยมีละจะมีเหตุผลมากขึ้น
อืม
แล้วเขาก็จะยืนมองคุณว่าคุณแบบ เอ๊ะทำไมคุณใช้อารมณ์เยอะจังนะทำไมคุณหงุดหงิดเก่งจัง
อา ทำไมคุณบ่นเก่งจังวะ
อันนี้ใช่
ทำไมชอบพูดซ้ำๆ
ใช่ความคุ้นเคยมีนะแต่สิ่งที่ไม่คุ้นเคยสำหรับผู้ชายก็คือเอ๊ะก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นอย่างนี้ก่อนหน้านี้ไม่ได้บ่นเยอะขนาดนี้ก่อนหน้านี้ไม่เคยด่าเราขนาดนี้นะความสบายใจหายไปความคุ้นเคยก็กลายเป็นความไม่คุ้นเคยละมันเป็นความคุ้นเคยแบบใหม่
อืม
คือความคุ้นเคยแบบที่ไม่อยากจะคุ้นเคยนึกออกไหม
ต้องบอกว่าผู้หญิงนะคะตอนแรกๆก็อาจจะ เกรงใจอยู่นิดหนึ่งนะคะแต่พออยู่ๆไปอะความเกรงใจอะกับคนใกล้ชิดอะมันก็ลดน้อยลง
ครับ เป็นไหมเอ่ย
เมื่อก่อนไม่ค่อยกล้าว่ากล้าติเท่าไร
อ่า
พอคบๆไปมีความรู้สึกว่าอ้าวเราอยากให้เขาดีขึ้นน่ะ
ด้วยความหวังดีเนาะด้วยความหวังดี
เออ เราอยากให้เขาดีขึ้นนะเราก็ว่าเขานะเราก็บางทีประชดด้วย
อืม อืม
ประชดประชันนะคะบอก
ใช่
สมมุติบอกว่าต้องการให้ไปล้างจาน
อืม
ผู้หญิงก็จะพูดกี่รอบรอบแรกอ้าวไม่ไปรอบ 2พูดอีกรอบ3พูดอีก
อืม ก็ผู้หญิงก็บอกว่าอ้าวก็พูดทีเดียวไม่ไปก็ต้องพูด7รอบ โดยรวมแล้วนะไม่ว่าคุณจะตกลงกันยังไงก็ตามถ้าบรรยากาศมันออกมามันไม่ใช่ความสบายใจและมันเป็นความคุ้นเคยที่ คุณกับเขาก็ไม่ได้อยากจะคุ้นเคยแบบนี้ลองย้อนกลับไปดูนะเมื่อตอนคบกันใหม่ๆเราเป็นแบบนี้กันหรือเปล่า